หากท่านใดปลูกบอนสีแล้วบอนสีไม่โตไม่แข็งแรง ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ สูตรดินเปียกค่ะ ไม่เน่าค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสีอย่าพลาดนะคะ แอดมินจะนำเทคนิคในการเปลี่ยนและปลูกบอนสีมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีทุกกระถางที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้ เป็นการใช้ดินปลูกสูตรต่างๆ ซึ่งมีส่วนผสมคล้ายๆกัน สำหรับวันนี้แอดมินจะมาแชร์สูตรใหม่ๆ เป็นการปลูกพร้อมกับการบำรุงเลยค่ะ การปลูกต้นไม้รวมถึงการปลูกบอนสี สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือดินที่ใช้ปลูก การบำรุงเป็นสิ่งที่รองลงมาค่ะ หากท่านใดปลูกบอนสีแล้วบอนสีไม่โตไม่แข็งแรง ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ บอนสีทั้ง 3 ต้นนี้แอดมินจะทำการเปลี่ยนกระถางพร้อมกับปลูกใหม่ด้วยสูตรผสมของดินดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนผสมของดินปลูกในวันนี้แอดมินใช้เปลือกไข่คั่ว 2 ช้อนโต๊ะ ในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมและกำมะถัน เมื่อเปลือกไข่โดนน้ำจะละลายสารที่เรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์ออกมา ทำให้บอนสีโตเร็วแข็งแรงค่ะ ส่วนผสมที่ 2 นั่นก็คือกากกาแฟ เขาจะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุหลักของบอนสีและต้นไม้ จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้นั่นเองค่ะ ส่วนผสมที่ 3 ดินผสมใบก้ามปู ผสมปุ๋ยคอกแบบ1 ต่อ 1 ปริมาณที่ใช้ 2 กระถางเบอร์ 4 ค่ะ ส่วนผสมที่ 4 น้ำซาวข้าวค่ะ หากท่านใดไม่มีก็ใช้น้ำแทนก็ได้นะคะ แอดมินใช้ในปริมาณ 1 แก้ว น้ำซาวข้าวจะอุดมไปด้วยวิตามินและโปรตีนมากมายหลายชนิด เร่งการเจริญเติบโตของบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ส่วนผสมที่ 5 ถ่านค่ะ ถ่านจะมีธาตุโพแทสเซียม คาร์บอน และธาตุแคลเซียมจะช่วยให้บอนสีโตเร็ว ใบสวยรักษาความชื้นในดิน ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ดินปลูกสูตรนี้แอดมินขอเรียกว่า สูตรดินเปียกค่ะ การเปลี่ยนกระถางให้น้องบอนสี สิ่งที่สำคัญอีกอย่าง ก็คือควรที่จะเปลี่ยนกระถางน้องบอนสีตามไซส์ค่ะ เช่น จากกระถางไซส์ 3 เป็นไซส์ 4 จากกระถางไซส์ 4 เป็นไซส์ 5 ประมาณนี้ค่ะ ให้ใช้ถ่านก้อนใหญ่ๆ รองที่ก้นกระถางค่ะ เติมดินลงไปพอประมาณค่ะ ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดิน เติมดินที่ผสมแล้วลงไปเล็กน้อย เมื่อคว่ำกระถางทุกท่านจะเห็นว่าที่ก้นกระถางนั่นก็คือถ่าน แอดมินจำระยะเวลาในการแยกบอนสีกระถางนี้ไม่แม่นค่ะ น่าจะอยู่ที่ 3-4 สัปดาห์ค่ะ น้องโตเร็วมากๆ เราสามารถที่จะแกะถ่านที่ก้นกระถางออก เพื่อนำไปใช้กับกระถางอื่นๆได้เลยค่ะ และสิ่งที่อยากจะให้ดูนะคะ หัวของน้องบอนสีไม่เน่าค่ะ ปลูกลงกระถางไซส์ 4ได้เลยจ้า เสร็จแล้วกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 และกระถางที่ 3 ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือการรดน้ำหลังจากที่เราเปลี่ยนหรือปลูกบอนสีเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการรดน้ำแล้วก็สมควรที่จะแช่น้องบอนสีไว้ในกระมังนะคะ ระดับน้ำที่ใส่ไปในกระมังควรจะเกินครึ่งหนึ่งของกระถางนั้นๆค่ะ เหตุและผลที่เราต้องทำแบบนี้นั่นก็คือเพื่อให้ดินในส่วนกลางของกระถางอุ้มน้ำบอนสีเราจะได้ไม่เกิดอาการขาดน้ำค่ะ ในกรณีที่บอนสีมีใบหรือก้านอยู่โคนต้นให้ทำการลอกออกแล้วทิ้งไปได้เลยค่ะ ทุกท่านจะสังเกตว่าบอนสีต้นเล็กของแอดมินมีดอกค่ะ ถ้าบอนสีออกดอกแล้วต้นยังเล็กอยู่ ให้ทำการตัดทิ้งได้เลยนะคะ อุปกรณ์ในการตัดฉีดแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ คลิปนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็ได้นำประสบการณ์ในการปลูกบอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมค่ะ และหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มีใจรักการปลูกบอนสีกันทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ